สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Stock Photo ทุกท่านครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ water reflect แล้วกันครับเป็นเงาสะท้อนน้ำนะครับ อย่างแรกครับเราไปที่ไฟล์ คืออย่างแรกเราเปิดตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อ เปิดภาพที่จะทำก่อนแล้วก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ new สร้างชิ้นงานขึ้นมาใหม่1ชิ้นเพื่อที่จะทำให้ ทำเหมือนผิวสะท้อนน้ำครับมาเอาไว้สอนกัน ตรงนี้เลือกที่1,000ครับตรงนี้เลือกที่ 2,000 นะครับ ตรงนี้ resolution 100นะฮะพูดอังกฤษไม่ค่อยคล่องเลย เดี๋ยวสักวันจะ ทำสอนภาษาอีสาน นะฮะ ได้มาแล้วนะครับ ก็ไปที่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ noise add noise นะครับบูตไปเลยครับดันไปเลยฮะ ก็โอเคครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราไปที่ฟิลเตอร์นะครับ blur Gaussian blur นะครับ ดูให้มันพอดีพอดีหน่อย ครับแล้วก็โอเค ครับจากนั้นไปที่ image ครับ adjustment แล้วก็ curve นะครับ ให้มันเป็นคลื่นนะครับ ปรับตามนี้ ชาบ ขยับมาเรื่อยๆนะครับให้มีคลื่นขึ้นมาหน่อยนี่ให้มันเป็นอย่างนี้ครับ มีคลื่น โอเค ครับ จากนั้นดับเบิลคลิกนะครับที่ background ปึ๊บปึ๊บ มาแล้วก็โอเค ครับ ทีนี้ก็ไปที่ edit แล้วก็ transform แล้วก็ perspective ครับ ซูมออกก่อน ครับแล้วก็ดึงตรงมุมนี้นะครับออกไป ปึ๊บโอเค กด enter นะครับหรือเลือกเครื่องหมายถูกตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วนะครับ เสร็จแล้วไปที่ image นะครับแล้วก็ image size นะครับ ปกติมันจะมีอย่างนี้นะครับให้ติ๊ก2ตัวนี้ออก แล้วก็เลือกตรงนี้ให้มันเป็น 2,000 แล้วกันนะครับ ฟับ โอเค จากนั้นก็เซฟครับไปที่ไฟล์ save as นะครับตั้งเป็น PSD นะครับตั้งชื่อเลยผมตั้งชื่อว่า water แล้วกันครับแล้วก็เซฟไว้จำไว้ด้วยว่าเซฟไว้ที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะได้ นำกลับมาใช้อีกทีนะครับกดเซฟ ครับ แล้วก็ได้แล้วแล้วก็ปิดไปเลยครับทีนี้ จากนั้นมาดูตัวนี้ครับผม เรากด Ctrl J เลยนะครับเพื่อ Copy Layer ขึ้นมา1 Layer นะครับ ทำการกลับด้านนะครับไม่ใช่กลับด้านพลิกกลับหัวเลยนะครับ ไปที่ Edit ครับ Transform แล้วก็ตัวนี้ครับ Flip Vertical นะครับปึ๊บ จากนั้นครับ เดี๋ยวซูมเอาออกก่อนนิดนึง จากนั้นดึงลงมาครับ ดึงลงมาให้มันลงประมาณอยู่ตรงนี้ จากนั้นไปที่ crop เครื่องมือ crop นะครับคลิก แล้วก็ดึงลงมา ดึงลงมาเลยนะครับ จากนั้นกด enter หรือไม่ก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ เราได้แล้วนะฮะ ทีนี้ เราเข้าไปที่ใน layer เงานะครับตรงนี้ก็จะเรียกว่า layer เงาแล้วกัน ไปที่ฟิลเตอร์ครับ blur ฮะ Gaussian blur ครับ เลือกมาให้เบลอๆหน่อยนะครับสักหน่อยก็โอเคครับ โอเค จากนั้นไปเล่น contrast ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับไปที่ adjustment brightness and contrast เล่น contrast ขึ้นมาหน่อยนะครับ contrast ปึ๊บครับ จากนั้นไปที่ filter ครับ distort displace นะครับปรับค่า horizon scale scale จะให้มันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ แนวนอนอันนี้แนวตั้งนะครับนะ ก็ผมก็ปรับประมาณนี้แหละครับ แล้วก็เลือกที่ น้ำเราอีกที ที่เราเซฟไว้เมื่อตะกี้นะครับ ชึบเรียบร้อย มาแล้ว ดึงมันขึ้นไปไหน ดึงขึ้นไป นะครับ จากนั้น ใครถนัด layer mask ก็ layer mask นะครับผม ใช้ยางลบเลย ตั้งหัวฟุ้งๆหน่อย นะครับโอเค ปรับหัวบัตรลงหน่อยนิดนึงนะครับเพื่อจะลบ ในจุดนี้นะครับในจุดนี้ ที่เป็นนี้ แล้วก็ สร้างรอยต่อมาหน่อยนะครับ คลิกที่ New Layer แล้วกันครับ เลือกที่เครื่องมือนี้ครับ โอเค ฟืดนะครับแล้วก็ลากเลยนะครับลาก เราไปตั้ง set background ให้เป็นสีขาวนะครับ ใครที่ยังไม่เป็นสีขาวทำให้เป็นสีขาว แล้วก็กด Ctrl Delete ครับ ก็ได้แล้วนะครับ ได้ Ctrl Delete แล้วก็ Filter นะครับ Blur Gaussian Blur นะครับ รู้สึกว่าข้างล่างก็จะเปิด ไอ้นี่ เปิดเพลงแข่งผมยังเลย นะ ไม่กลัวผมเต้นหรือไง โอเคครับจากนั้นคลิกโอเคนะครับ ทำยังไงกับสีขาวๆข้างล่างนี้ครับ คลิกเครื่องมือ crop เลยครับผม แล้วก็ดึงขึ้นมา ฟึบ โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับใครที่ถนัดยังไงก็ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับถ้าไม่มี นี่แล้วก็ดึงขึ้นไปอีกนิดนึงก็ได้ครับ ครับ ลองดูนะครับปรับใช้ประยุกต์กันดูครับสำหรับวันนี้ John Stocker ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ